สวัสดีค่ะพี่น้อง นอนพักหนึ่งคืน โรงแรม รีสอร์ทจ้ะพี่น้อง รีสอร์ทแม่ บ้านแม่แม่รีสอร์ท นะคะ ตะวัน อันนี้ตะวันกำลังขึ้น จะเดินทางต่อ นี่ อยู่หน้าโรงพยาบาล วัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลกพี่น้องค่ะ ต้นหมากอันยังก็ ต้นทุเรียนพี่น้องค่ะเพิ่นเอาใส่ตะกร้า จ้าพี่น้อง อันนี้เพิ่นหน้าปังเพิ่นเนาะบางหันติมเห็น เพิ่นเอาอันคล้ายๆอัน เครื่องพ่นน่ะพี่น้อง พ่นอันเทิงอากาศนั่นนะค่ะพ่น ใส่เครื่องพ่นปุ๋ยนะจ๊ะพี่น้องค่ะ เห็นข้างทางก็ สดชื่นอยู่เลยพี่น้องแต่ก็ไล่ตาแน่เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ <coughs> เมือง มันคือ หน้าหนาวหรือว่าอะไรจ๊ะพี่น้อง <coughs> อันนี้อยู่ จังหวัดพิษณุโลกเลยเด้อจ้ะออกเดินทางอีกคือเก่า อุ้ยหลอกอันนี้งาม อ๋อ เต็มกับว่าอีหยังไพ่แมบแมบแมบ เพิ่นนั่น ไอ้ทำถนนโอ้ อ้อยอ้อยพี่น้องจ๋า ส่วนนี้จะเป็นอ้อยจ้ะ เป็นต้นลำไย อ้อยและมันข้างทางพี่น้องเอ้ย กว้างกว้างเลยพี่น้อง ก็ดีจะบ่ค่อยมีเงินคนปานไหน นี่ค่ะ จังหวัดพิษณุโลกนะ แต่บ่ได้เข้าในตัวเมืองเลยจ้ะเด้ออยู่โซนนอกนะคะ โอ้ รถ โอ้ รถขี่รถ ท่านมังหันพี่น้องเอ้ย อุตส่าห์ว่าไฟแดงเลยนี่ นี่พี่น้อง เรียกอะไรเนี่ยทางหลวงพิจับ อุตรดิตถ์แล้วจ้า อันนี้เข้าเขตอุตรดิตถ์เด้อจ้ะ อย่างเรากับพี่ชัยบางหันทายประท่านพี่น้องเอ้ย เห็นอันอนุสรณ์เนาะพี่น้อง เดินทางยามคืนนี่อันตรายเลยพี่น้องถ้าคนใจบ่แข็งพอนะคะ โอ้ยเจ็ด ติบ่มาหรอกเรื่องยามกลางคืนพี่น้องโค้งหลายคัก ขนาดยามกลางเว้นก็ยังเบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ภูเขาลูกนั้นสูงมาก ว่ามัน อันยังก็ อินแอเดียทุ่มเสือเลยอะตา <laughs> Very high ภูเขา นะคะ อันตรายจะอันตรายเลยจัง เดินทางกลางคืน ต้องระมัดระวังเลยเด้อจ้ะผู้ใดอันนี้ชอบเดินทางกลางคืนเนาะ ก็ไม่เลิก เนี่ยมีกล้วยอีหยังนี่ข้างหน้านี่ เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆพี่น้องค่ะ นั่งรถมาก็เห็นหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เด้พี่น้อง <laughs> เป็นยังไงว่าสั่น รถบรรทุก ขึ้นเขาเนาะพี่น้องมันก็ช้าเนาะ ต ตรงนี้เพิ่นเอิ้นถนน อะไรทางหลวง ร่วมกับสัตว์โลกเพิ่นว่าตรงนี้นะคะพี่น้องจ๋า ก็จะมี ช้างป่ามีช้างที่เป็นฟาร์มเนาะ นี่นะคะ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่าง ศูนย์บริการทางหลวงขุนตาลเพิ่นว่า อยู่ระหว่างในเขาอยู่พี่น้องเอ้ย Tim ก็ได้ นี่นังเกีย จะถามว่าหนาวบ่ ก็อากาศเย็นๆเลยจ้ะพี่น้องค่ะ ปีนี้แปลกมาก แปลกจังไดวะติ ฝนบ่ตกแต่กลับมาหนาวในเดือน มีนาคมเนาะ ที่ Tim อัดคลิปนี่กะ โอ้ เลยกลางเดือนมาแล้วจ้ะพี่น้อง Tim บ่แน่ใจว่าวันที่หยัง รถบรรทุกหลายๆเลยจ้ะ เส้นนี้ขึ้นเหนือนี่นะจ๊ะ คมนาคม การขนส่งเนาะพี่น้องจ๋า ขนรถแน่ ขนนั่นขนนี่ ขนเหล็กขน เพราะว่าขึ้นไปนี่ลำพูนนี่ก็เป็นคล้ายๆมีโรงงานอุตสาหกรรมเนาะพี่น้องค่ะ กะภาคเหนือก็รู้สึกว่ามีโรงงานขึ้นหลายเลยจ้ะอยู่ที่ ลำพูนเนาะเดี๋ยว Tim จะไปถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะว่า โรงงานหยังแน่เนาะจ้ะเนาะโรงงานขนมเล่อิหยังก็อยู่ลำพูนนี่แหละจ้ะ นี่พี่น้อง อันนี้เขตลำพูนนะเลยจ้ะเด้อ ลำพูนแล้ว พี่น้องจ๋า อัน <laughs> กูเชื่อกับว่าได้เห็นอันกล้องอันหยังกะ กล้องไอ้จับความเร็วหลายปานนี้เด้อพี่น้อง รู้สึกว่ามารอบนี้โอ้ยสมาหลายแท้ ที่เชียงลำพูนเชียงใหม่นะพี่น้อง สาธุเด้อให้ลูกเดินทางปลอดภัยเจ้าค่ะลำพูนนะคะเป็นโรงงานจ้ะพี่น้องค่ะ ค่ะ โรงงาน ค่ะเป็นบริษัทได้หลายอย่างเลยจ้ะเด้อนี่ ให้เบิ่ง มันก็เหมือนแถวพัทยาเนาะจ้ะ หรือว่าชลบุรีเนาะจะเป็นโรงงานเริ่มมีโรงงานแล้วจ้ะที่ลำพูนนี่นะคะ สองข้างทางนี่นะคะ ลำพูนก็บ่ได้เป็นจังหวัดใหญ่คือเชียงใหม่ดอกพี่น้อง แต่เพิ่นก็มีอุตสาหกรรมเนาะพี่น้อง เป็นบริษัทนั่นบริษัทนี่นะพี่น้องจ้ะ เพิ่นมา แต่ก่อนนี่ตรงนี้นะแก ก็จะเป็นอันทุ่งนานี่แหละพี่น้องจ๋า เป็นที่โล่งๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็จะมีเลยค่ะ เป็นบริษัท เป็นส่วนใหญ่ไปแล้วจ้า พี่น้องเอ๋ย นะคะ ทางยกระดับ บิ๊กซงบิ๊กซี เนาะ แมคโครนะคะ อยู่ในรถนี่นะจ๊ะพี่น้อง เบิ่งอันนี้เพิ่นสิพากันไปไสนี่ เต็มรถนี่ <laughs> ทำงานเนาะจ้ะ โรงพยาบาลพี่น้องค่ะ นี่ ลำพูนใกล้หมอ
Hold til høyre.
แต่ก่อนนี่เพิ่นประกาศขายพี่น้องค่ะ เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วค่ะ เพิ่นซื้อเบิดแล้ว เบิ่งนี่มาเป็นโรงงาน เป็นอุตสาหกรรมไปแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งก่อสร้างขึ้น เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนนี่เพิ่นประกาศขายเด้จ้ะ เพิ่นก็ประกาศขายที่นี่เนาะ เดี๋ยวบ่โดนก็ได้ขายเด้อหม่องนี้ ลำยงลำไยพี่น้องค่ะ ดอกเพิ่น รถบรรทุก ชั่งน้ำหนักนะแก มารถบรรทุก ก่อนจะเข้าเมืองเชียงใหม่ วิวทิวทัศน์ <laughs> มาโซนเหนือนี่รถบรรทุกหลายหลายเลยจ้ะ มีแต่คันใหญ่ๆ ไปนำกันกันติ ขายที่ดินแปลงนี้ โอ้ เนื้อที่ 91 94 ไร่พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ จักล้านเนาะ ดูโฮม เฟื่องฟ้าบนถนน อ้าว อยู่ในรถนี่ล่ะ ติ๋มก็ได้ แดด นี่ล่ะค่ะ ให้เบิ่งโซนเหนือเนาะจ้ะ จะไม่เห็นขี้ฝ้าหรือว่าท้องฟ้าเลยเด้อพี่น้อง จะเป็นจั่งซี้ เป็นคือจั่งคือหน้าหนาวนี่พี่น้อง กะเนาะ ก็จะว่า PM ก็แม่นพี่น้องจ้ะ PM 2.5 นะคะพี่น้องเอ๋ย อ้าว เว้าหลายก็จะยาวไปเนาะพี่น้อง ฝากกดติดตาม ช่องชีวิตมีดีหลายสไตล์ Tim channel นำแน่เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ติ๋มนำแน่เด้อจ้ะ ฝาก ถ้าติ๋มเว้าหยังผิดพลาดประการใด ติ๋มก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ
100 meter.
เพราะ
Hold til høyre ved
เว้าก็บ่เก่ง ลางเทื่อก็ติดอ่างเนาะจ้ะ เว้าบ่เก่งจั่งใด เว้าแว่ๆ มัน <laughs> ก็ยอมรับอยู่จ้ะ โอเค ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะค่ะเนาะ เอาพ้อกันคลิปหน้าเลยจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ตรงไปนี่เข้าไปแอร์พอร์ตจ้ะ หรือว่าไปหลายๆ เข้าไปในเมืองก็ได้จ้ะ เส้นนี้พี่น้องค่ะ นี่ทำถนนยกระดับนะแก จะถามว่าโซนนี้อยู่ไกลบ้านติ๋มบ่ ก็บ่ไกลกันเลยจ้ะ อันนี้นะแก เปิ้นเอิ้นแยกตลาดเจริญเจริญเนี่ยพี่น้อง เนี่ย ใกล้จะฮอดบ้านแล้วเนี่ยค่ะ โซนที่ติ๋มอยู่แล้วนี่พี่น้องเนี่ย รถกะติดพี่น้องจ้า เข้าเมืองเบิ่ง นี่ค่ะ อันตรงไปนี่ก็ไปพุ้นเด้อ ดอยสะเก็ดพุ้นพี่น้อง ออกไปดอยสะเก็ดไปพะเยา
Om 400 meter. Skarp høyresving.
ไปเชียงรายพี่น้อง เนี่ย อู้ เพิ่นก็เฮ็ดขึ้นเร็วอยู่เด้พี่น้องนี่